ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งกับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมได้เดินทางมาที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ มาที่บ้านโยมนะในการรับกิจนิมนต์มาฉันเพลนะครับ อันนี้ก็มาฉันเพลนะครับ มาทำพิธีนิดหน่อยนะครับ มาทำพิธีนิดหน่อย หลังจากที่ว่า นอนไม่ค่อยหลับเขาว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ มีการมาสวดถอนสวดอะไรก็มีการ
ภิกขุสังฆจา
ถวายภัตตาหารเพลมีการฉันเพล
โอโนชยามะ
สวดเขาเรียกว่าสวด
โนพันเต ภิกขุสังโฆ
พุทธมนต์นะครับนะสวดพุทธมนต์ ครับหลังจากฉันอาหารเพลเสร็จเรียบร้อย ผมก็มา ถ่ายทำพื้นที่แถว บริเวณบ้านนะครับนะ มันจะเป็นบ้านร้างลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นบ้านร้างบ้านที่ เขาไม่อยู่ไม่มีใครอยู่อาศัยนะครับเนาะ จะเป็นลักษณะแบบเป็นบ้านธรรมชาติชนบทนะมีน้ำท่วมเวลาฝนตกมาก็น้ำท่วมนะครับเนาะ แถวพนัสนิคม แถวโรงงานก็จะซื้อหมดแล้วนะครับ แถวพวกนี้ อันนี้ก็เจ้าของไม่อยู่ครับผม ครับนี่ก็เป็นการทำพิธีชนิดหนึ่งนะครับนะที่เป็นการเขาบอกว่าสวดถอนนะครับมันมีการสวดถอน
ก็สี่องค์นี่ไง
จากอาจารย์ทบนะครับอาจารย์
ห้าที่ห้า ห้ากับผมไงก็จะมาอีก
เกจิใหญ่นะครับ
ก็มากับผมสี่รูปก็ว่า
เจ้าพิธีกรรมเขาว่าอย่างนั้นก็
ห้ากับผม
คือเป็นโยมขับรถให้
ไม่มีอะไรนี่ก็คอยสาธุอย่างเดียว
อาจารย์ทบนะครับนะเขาเคยมาอยู่แถวพนัสนี่ก่อนนะครับนะเขาก็ เป็นคนรู้จักมักคุ้นกันเขาก็เลยไปนิมนต์อาจารย์ทบ มาช่วยทำพิธีนิดหน่อยนะมาช่วยสวดช่วย ปัดรังควานอะไรประมาณนั้นนะก็ใช้พระสงฆ์
เอาน้องตำลึงมาก็ได้
ทั้งหมดก็มาด้วยกัน9รูปนะครับนะมาทำพิธี ตามความเชื่อตามความ เชื่อ
ตัสสะ
ในสิ่งที่ว่าทำแล้วมันจะดีประมาณอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการสวดถอน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อีกวิธีหนึ่ง
อะระหะโตสัมมา
ในการสอนสวดสิ่งชั่วร้ายหลายๆอย่างครับ
สัม พุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสัมปทาสมานัสสังวสาโภสังโฆตัง
ก็ฟังเสียงสดๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้ตัดเสียงออกนะครับ
สีมังสมุนติยะ
ผมก็ใช้เสียงผมพากแทน
เอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสัมปทาสมานัสสังวสาโภสังโฆตังสีมังสมุนติยัสสายัสสนุปปิเอติสาสีมายัสมานัสสังวาสายปุสายัสมุขาโตโสตุนันทะ
ครับก็จะเป็นลักษณะหมู่บ้านแบบนี้นะครับเนาะเป็นลักษณะหมู่บ้านแบบนี้
ยัสสะนคมติโสภาสายัสมุขภาสาสีมาสังเคนะสมานัสสังวาสาเอติสา
ก็เป็นบ้านที่น้ำท่วมมีการอยู่เป็นหลังๆอย่างนี้นะครับเนาะ
ขมติสังคสะตัสมาตุนหิเอวเมตังธารยามิโอ้ทำไมมันลึกโพด
การสวดถอนก็จะสวดแบบเขาเรียกว่าสอน สมานสังวาสติจีวิปวาสอะไรมันจะถอนทั้งหมด 4ทิศ 4 มุมแล้วนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ก็คืออาจารย์ทบอาจารย์ทบท่านก็ มาอยู่แถวนี้นะครับมาเป็น
สุนาตุเมปันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสัมปทาสมาสัง
เจ้าวาดนะครับเป็นเจ้าวาดอยู่แถวพนัส ตอนนี้ก็โดนปลดไปแล้วนะครับโดนปลดไปแล้ว
วายติ สุนาตุเมปันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสัมปทาสมาสังโฆสัมมาสัมพุทธัสสะนะติยัสสายาโตปฏิเอติสาสีมายาสมุข
โดน ปลด ถอดยศถอดตำแหน่งไปแล้วนะครับ
สมุขาโตโสตุภา
เจ้าพิธีกรรมนะครับเจ้าพิธีกรรม
ยะ สมุหตตาสีมาสังเคนะสมานัสังวาสาย สมุหตาสาสีมาสังเกนะ สมานสังวัฏายโอทาสมติสังฆตาตัสนาตุเอว
ญาติโยมเขาศรัทธาเขาก็ทำได้นะครับนะสวด
ยามิ
น้ำดอกไม้เนี่ย
เสร็จเขาก็จะถอนแบบไม้ปักแล้วก็จะมีสายสิญจน์รอบ
น้ำดอกไม้
อันนี้ก็คือมะม่วงนะครับอยู่บริเวณบ้านนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็ถ่าย
น้ำดอกไม้
คลิปบริเวณก็จะมีหลายอย่างนะครับบริเวณบ้าน
ต้นมันเล็กนี่
เป็นบ้านที่
โอ้ นี่นะ
มีทุกอย่างนะครับนะบ้านสวนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่มันแก่ ยัง เนี่ย
คลิปนี้ผมถ่ายตั้งนานแล้วนะครับผมเพิ่งเอาออกมาจากคอมผมจะพยายามเอา ออกมาตัดต่อลง YouTube ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันสะสมมานานแล้วนะครับสำหรับคลิปเยอะมากนะ
เดี๋ยวใส่รถเลย
อันไหนที่เป็นช่วงถ่ายผมก็จะเอาออกมาเสร็จแล้วผมก็จะลบทิ้งนะครับ
ใช่ใช่
สังโฆตังสิมังเมยะเอสายติสมา
อันนี้ก็
สังโฆ
ทิศสุดท้ายแล้วนะครับทิศตะวันตก
ยาสสังเกนะสีมาสังฆาสังโฆเอวตาสังโฆตังสีมังสมุนาติ
ทิศสุดท้ายแล้วนะครับ
ยะสายะสกุตติเอติสาสีมายาสมานังสังวาสายโยสายโสปะโตโสตุมาสยสุติโสภาสยะสมุหตาสาสีมาสังเกนะสมาสังวาสายโสสังฆปติสังฆสาตัสมาตุนหี
ก็ ที่แรกก็สวดออกเสียงต่อไปก็ไม่มีเสียงเลยนะครับ ครับอันนี้ก็คือความเชื่อนะครับความเชื่อความที่ว่ามีพระมาสวดมีพระมาถอนมีพระมา
เอวเมตังทารยามิ
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์หว่านข้าวตอกดอกไม้อะไรก็จะเป็นพิธีกรรมที่ว่าอยู่เย็นเป็นสุขอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ทีนี้ก็ทำอะไรเนี่ย
ครับหลังจากนั้นผมก็เดินมา
เหรอโอ้โห
ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นถนนนะครับเป็นถนนก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุอะไร
งบหมดทางคอนกรีตนี่ทางคอนกรีตสุดแค่นี้ ทางลงนาทางลงนา
มันทำมาสุดแค่นั้นนะครับถนนผมก็ไม่รู้นะครับ
มาเจอทางลงนาถ่ายหน่อยเว้ย
ผมเห็นว่ามันแปลกก็เลย
นี่มันเจอทางลงนา
มาถ่ายนะครับก็เลยเดินมา
เอา ไม่เอาไม่เอา
ด้านมันจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยแถวนี้นะครับแถวพนัส เจ้าแก่ใหญ่ๆเขาจะซื้อหมดจะเป็นทุ่งนาน้ำท่วมโดยมักจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว ผมก็เดินมาดู
ไปเจอทาง
ภาพบรรยากาศนะ
เป็นทางคอนกรีตทางมาจากโรงเรียน
จากที่มา
จะเป็นโรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้ทางตรงนี้
ทำพิธีอยู่บ้านโยมก็มาดูภาพบรรยากาศ
มันเป็นทางสุดอะ
ก็มองทัศนียภาพดูสวยงามดีนะครับเนาะ ถนนหนทางก็ทำอย่างสวยเลยนะครับเป็นคอนกรีตนะครับเป็นคอนกรีตเป็นแผ่นๆเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่เป็นน้ำโอ้ยน้ำ ก็สวยงามมาก
ก็คงจะยังไม่มีงบต่อหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผมเนาะก็จะเป็นท่อวางน้ำ
อันนี้ก็เป็นทางสุดนู่นทาง ภาพบรรยากาศ ทางตรงนี้เป็นทางสุดแค่นี้เอง
เอาไว้ตรงกลางลักษณะแบบนี้ครับนะผมจะถ่าย
ทางสุด
มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับทางสุดนะครับนั่นคือทางสุด
ทางหวังท่อสุดทะเล
ทางสุดสะดุดจะเป็นร่องน้ำลักษณะแบบนั้นคงจะต่อไปถึงไหนผมก็ไม่ทราบครับผม
ภาพบรรยากาศสวยงามมาก
อันนี้ผมมาถ่ายว่าเห็นมันของแปลกๆก็เลยมาถ่ายดู แล้วก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาเป็นทุ่งนาดู ภาพสวยงามมากครับเนาะนี่ผมถ่ายตอนประมาณ
บ้านเก่าไม่มีใครอยู่เขาก่อสร้าง
บ่ายโมง เที่ยงกว่าๆบ่ายโมงครับผม ครับหลังจากนั้นผมก็มาดูบ้านหลังนี้ที่ว่าเป็นบ้านเก่าเป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่นะครับเนาะ
ลายไก่นี่เป็นช่างสี อันนี้ที่ดักปลา
ไม่มีใครอยู่เจ้าของเขาไปทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ดักปลาไหลดักปลาประมาณดักปลาไหลนั่นนะครับเนาะ
ที่ดักปลาไหล
ปล่อยให้รกรุงรังหมดแล้วครับเนาะ หลายอย่างครับเนาะก็จะเป็นอุปกรณ์
งานก่อสร้างท่านี้ก็เป็นทุ่งนา
คงจะไปก่อสร้างแล้วครับเนาะ คงจะไปก่อสร้าง ครับเป็นดูภาพบรรยากาศน่าวังเวงมากครับน่าวังเวง <laughs> ไม่มีใครอยู่มันก็รกรุงรังอย่างนี้นะครับเนาะ
องค์กร
ก็เห็นมันของแปลกๆผมก็มา
นี่ก็เป็นบ้าน
ถ่ายดูของเก่าๆโบราณโบราณอะไรประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
ห้องน้ำห้องท่าก็คงจะไปหลายปีแล้วนะครับเนาะโอ่งเอิงก็แตกหมดแล้วนะครับ
เตาที่ล้างถ้วยล้างชาม
คงไปหลายปีแล้วเนาะ
อันนี้เป็นบ้านร้าง
รกรุงรังหมดแล้วครับเนาะ
เป็นบ้านร้างเป็นบ้านร้าง
สถานที่งูเยอะแล้วครับแถวนี้ดูแล้ว ครับ เนี่ยก็นะเครื่องหาอยู่หากินพวก
เป็นบ้านร้าง
ตะข้องพวกกระสังก็ยังอยู่นะครับแขวนไว้แต่เจ้าของไม่อยู่สงสัยจะไม่กลับมาเลยครับดูท่า
ทุ่งนามากครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ พวกโอ่งพวกโอ่งแดงพวก
ผมมาเที่ยวดูบ้านร้างบรรยากาศ
ถังอะไรก็อยู่ลักษณะแบบนี้ครับมีแตกบ้างก็มี
บ้านร้างอันนี้ต้นพุทรา
ก็ไม่มีใครดูแลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ข้างบ้านโยมแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับนะกับญาติโยมที่มาทำพิธี
นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำ นี่เป็นบ่อน้ำนะครับอันนี้บ่อน้ำ นี่บ่อน้ำเก่า
อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเก่าแก่โบราณเลยนะครับเนาะบ่อน้ำขุด ก็รกรุงรังหมดแล้วครับเนาะ
ยังมีน้ำอยู่
แต่ก็มีน้ำอยู่นะครับน้ำอยู่นู้้นในนู้น
โอ มีน้ำอยู่
น้
มีน้ำอยู่บ่อน้ำ
ำสักลือดีๆอะไรดีก็คงจะดื่มได้รับประทานได้นะครับ แถวนี้มันไม่มีอะไรที่สกปรกแล้วครับเนาะดูมันเป็นทุ่งนาดูมันเป็นแต่เขาไม่นั่นแหละครับทางโรงงานเขาซื้อหมดไปแล้วหมดไปแล้วครับเนาะ
นี่คือภาพบรรยากาศทุ่งนา เป็นทุ่งนา
เวลาน้ำมาน้ำก็ท่วมอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ เขตนี้อยู่แถวเขตพนัสนิคมครับผมเนาะจังหวัดชลบุรี ครับอันนี้ก็ภาพเหตุการณ์
งู
ครับตรงนี้ก็จะเป็นงูลอกคราบคงจะเป็นงูเห่าแล้วนะครับเนาะ
คาบงูเห่าคาบงูอ่าง
จะเป็นคราบงูใหญ่มากครับผม งูมันลอกคราบนู้นตรงนู้นนะลอกมายาวลักษณะแบบนี้
หางมัน
นะรกรุงรังตรงนี้รกมากผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ
งูอยู่นี่แน่นอนเลยเนี่ย ที่รกมากเลยงู
มันเป็นป่าที่รกรุงรังก็นะก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเจ้าของบ้านเขาก็จะ ให้มาสวดให้มาทำพิธีนะ อันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับป่าไผ่อีก ไม่รู้จะไม่เขาเรียกไผ่อะไรก็ไม่ทราบครับไผ่ตรงนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับไผ่ก็จะขึ้นมามี ปลวกมีแก้วมังกร เป็นบ้านเก่าหมดนะครับแถวนี้เป็นบ้านเก่าหมดนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับรถก็มาจอดอยู่ในป่าลักษณะแบบนี้นะครับบ้านก็อยู่ในป่า
โชคดีโชคดี โชคดีโชคดีเด้
รถก็จอดในป่าครับตอนนี้ก็ญาติโยมตอนนี้ก็ขึ้นเตรียมขึ้นรถเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับเนาะ
อ
หลังจากที่มานิมนต์มาฉันเพลแล้วก็มาไกลพอสมควรแล้วนะครับเนาะ ก็มาตั้งแต่เช้าแล้วครับเนาะก็มาทำพิธีมาดูนั่นดูนี่ครับ ครับหลังจากนั้นผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับออกมาด้านนี้เป็นซอยลักษณะแบบนี้ครับผมก็จะออกถนนได้ก็ จะเข้ามาได้ต้อง มีโยมนำทางนะครับตอนขามาขาเข้าเราหลง มันซอยแบบไม่รู้ซอยไหนเป็นซอยไหนครับ อันนี้ก็เป็นการที่ เดินทางกลับแล้วนะครับประมาณบ่ายโมง
ตอนนี้ก็เดินทางออกแล้ว
มาถึงวัดก็บ่าย 3 โมงพอดีครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเล็กน้อยที่ผมได้ไปถ่ายภาพเหตุการณ์นะครับใน การที่ไปทำพิธีในการที่ไป ญาติโยมนิมนต์ไปฉันภัตตาหารเพล มีการสวดมีการทำพิธีเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะ ก็ตามศรัทธาตามลูกศิษย์ลูกหาท่าน ให้ทำกันก็ว่ากันไป ตามนั้นนะครับเนาะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคล ครับหลังจากนั้นก็เดินทางกลับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากความยาว11นาทีครับผมเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน มีอะไรใหม่ๆผมก็จะนำออกมาลงคลิปใน YouTube ทุกวันเลยนะครับเนาะช่วงนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม